ประวัติพระครูพัชรธรรมพานี ประสิทธิ์ อติสโร อดีตเจ้าคณะตำบลหล่มเก่า และอดีตเจ้าอาวาสวัดม่วงชุม บ้านพรวน เกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2498 ณ บ้านเลขที่ 101 หมู่ 9 บ้านพรวน ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบุตรของนายตาแก้วประสงค์ และนางพันทองแก้วประสงค์ ได้อุปสมบทในวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2521 ณ วัดสระเกต ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ตลอดเวลาที่พระครูพัชรธรรมพานี ท่านได้อุปสมบทอยู่นั้น ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนพระปริยัติธรรม สำนักเรียนวัดม่วงชุม บ้านพรวน ส่งเสริมกิจกรรมเผยแผ่วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันสำคัญของชาติ ให้ความร่วมมือทางคณะสงฆ์และหน่วยงานราชการเกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ด้านงานการปกครอง วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดม่วงชุม บ้านพรวน วันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2527 แต่งตั้งเป็นพระธรรมทูตปฏิบัติศาสนกิจในพระพุทธศาสนา วันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2531 ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะตำบลหล่มเก่า วันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2544 ดำรงตำแหน่งพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นตรี สมณศักดิ์วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโท ในราชทินนาม พระครูพัชรธรรมพานี จตชท.
วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2549 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอก ในราชทินนาม พระครูพัชรธรรมพานี จตชอ
ภาวนาดุสรณัง คือพระ รัตนตรัย
คือแสงธรรม นำทาง กระจ่างแจ้ง คือแสงแห่งพุทธะ คือพระสงฆ์ คือหนึ่งใน ไตรรัตน์ จักดำรง คือสาวกพุทธองค์ ทรงศาสดา ท่านพระครูพัชร ธรรมภานี สร้างความดีตามคำธรรม กถา ท่านเชี่ยวชาญงานอนุรักษ์นักพัฒนา ท่านจะลง ศรัทธา มหา ชน แสนเสียดายครูบาซัน อย่างสุดซึ้ง เพียงนิดหนึ่งที่ศิษย์ คิดมา หมดแล้วหรือหมดหนึ่งจิต คิดจะมา กราบบูชา พัชระ ธรรมทาง หมดแล้วหรือโอวาท่าน ท่านเป็นห่ วง หมดแล้วช่วงที่ท่านจะมา หมดแล้วหรือคำพร่ำจำนั้นจาง ท่านจากลาด่วนไป ไม่กลับ คืน เหลือเพียงความเววา มหา สิทธิ์ เหลือแต่จิต คิดบูชา นิรันดร์สาย เหลือ เพียงหนึ่งเอกจิต คิดอะไร หมดความใน สุดเจย เผย วจี ขอ ขออำนาจบุญกุศล ที่ท่านสร้าง เป็นทุนทางสว่างใส ได้อุดหนุน พร้อมบุญสิทธิ์อุทิศเสริมเพิ่มเป็นทุน จงเป็นบุญหนุนสุขสันต์ นิรันดร์
ลมเอ่ยโน ลมพัดใบมาข้าว หนาวใสใบตองตึง สายันถึ งยามเย็น หน่วยตาเว้นกะลงแล้ว นอเอ๋ยนอดวงแก้ว อันเสื้อสู่ว่าตูแน่ จริงแท้สิ้น กะเหลือแค่เหยื่อนอน สูงเอ้ยสูง สูงล้นฟ้าเห็นมาคูอยู่กองฟ้อน ดีแต่นอนรอเขา มาเผาไฟ จีเมียน เสียงแจ้งแว่นห้อง ก้องป่าพนาไพร ลมพัดไหวใบ หาง ตั้งแต่กองฝน อ่อน เพลิงเอ่ยเพลิงไฟ อ่อน โยมาจุดกองฟอน เอาเมียนเป็นเผา ทาน บาดนี้ทรงสการดวงเอ้ย ดวงวิญญาณให้ไปสู่สูงเสียดฟ้า อย่ามาของจองคา อัลทาสีขันหา หอมเป็นก ยา ของเฮาเจ้าเป็นกายและใจ อยู่ในคน นี้ บาดนี้เมื่อยมอยแล้วคือแก้วปินวิน หมุน อารุณคงบ่พอเปล่า ก็อวยอาสะดงคง เสียงอ้อยเสียง สะอื้น ห้องคำน้ำความตาย ลาสลายเหลือความดี เอาอย่างไว้ ใส่แผ่นฟอง อีน้องเอ๋ย สิ้นสลายนี่บ่มีห่วงง้อยเหงาให้บ่มียามเศร้าเหงาในทั้งทองนอนินแก้วทองคำเพชรนาตลอดของเครื่องใส่มาสุมไว้ใส่ฟอนท่อนมานี่ตกแต่งแป้งจ้าส่งให้เพิ่นผู้ไปเป็นคราวสุดท้ายเสียได้เด้อมาเสียได้ดวงแก้วสลายไกลไหลห่างสิ้นชีวิตสืบสร้างวางโลกเลี้ยวพลอยทนละเนตรน้อยแผงหักยาวไว้มือมาไปจริงจางบ่สั่งยังเลยนะ ฟ้าเอ้ยฟ้าสั่งบ่ตามคือดินสั่งบ่ดินเอ้ยดินสั่งบ่สูงเพียงฟ้าไหลลาทิมคือต่อกลางให้ผู้อยู่หลังหำให้แรงเศร้าแอววอนคิงกายหอนเจ็บป่วยโรคามรณาบันไลให้ไปดีเด้อทาน